ท่านผู้ชมครับ เราชมโชว์เสร็จแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 22 ตุลา ตอนนี้4 ทุ่มกว่า ที่เห็นข้างหน้านี้ คือพระราชวังโปตลา ยามค่ำคืนนะครับ เราถ่ายบนสถานที่ที่เรามาดูโชว์นะครับเนี่ยภาพไหวหน่อยเนี่ย มีน้ำขั้นวิวทิวทัศน์นะครับ นี่คือที่เรามาดูโชว์นะข้างหลังก็คือโรงละครนะครับ ที่เราเข้าไปดูโชว์มาเนี่ยแล้วก็มองเห็นพระราชวังโปตลาอยู่ข้างหลังเป็นโรงละครที่เรามาดูโชว์นะครับจะเห็นพระราชวังโปตลานะครับ อยู่ด้านหลังเรานะครับอันนี้คือด้านหน้า